อะไรนะ วันวันหนึ่งคาบิก้อนต้องกินอาหารอย่างน้อย สี่ร้อย กิโลกรัมเหรอ ว้าว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ Pokedex ในวันนี้นะครับ ผมจะเอาเจ้าโปเกมอนจอมขี้เซามาพูดคุยให้กับทุกคนฟังครับผมจอมขี้เซาด้วยจอมกินจุด้วยนะครับ นั่นก็คือสายวิวัฒนาการร่างของเจ้าคาบิก้อนครับ ซึ่งคาบิก้อนนะครับจะมีร่าง baby ของมันก็คือกอนเบ และทีนี้ก็จะมีเป็นร่างเคียวไดแม็กซ์นะครับ ก็จะมี สาม ตัวทั้งหมดมาพูดคุยให้ฟังกันในคลิปนี้นะ ซึ่งข้อมูลของมันก็ทำให้ผมขนลุกได้เหมือนกันนะครับว่ามึงเป็นโปเกมอนที่แบบว่าโอ้โหไอดอลกูเลยนะครับ คือแบบว่ากินนอนกินนอนกินนอนอ่าแล้วก็มีความแบบ enjoy eating ตลอดเวลานะครับ ก็คือกินเสร็จปุ๊บก็นอนพักผ่อนอ่ะหิวแล้วก็ตื่นมากินต่ออะไรแบบนี้โหอยากใช้ชีวิตแบบนี้มากเลยทีเดียวเชียวนะครับ คือต้องบอกว่าคาบิก้อนมันก็เป็นโปเกมอนตัวหนึ่งที่น่ารักน่ารักนะครับ แล้วก็มีอยู่มาตั้งแต่ gen หนึ่งแล้ว แล้วพอมาเป็น gen สี่ปุ๊บก็ค่อยมีร่าง baby ของมัน พอมาเป็น gen แปดปุ๊บก็มีร่างเคียวไดแม็กซ์ให้เราได้เล่นกันด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นโปเกมอน gen หนึ่งอีกตัวหนึ่งที่ได้รับความสำคัญอยู่เรื่อยๆนะครับ มีอะไรใหม่ๆมาให้เราเซอร์ไพรส์ได้ตลอดเลย แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับ อันนี้ขอกึ่งๆจะนอกเรื่องนิดนึงแต่ก็อยู่ในเรื่องอยู่ก็คือเรื่องของคาบิก้อนที่ว่ามันอยู่ใน gen หนึ่งมาจนถึง gen หกอะครับ ทุกคนสังเกตไหมว่าคาบิก้อนนะครับยิ่งผ่านไปแต่ละ gen แต่ละ gen แต่ละ gen ปุ๊บอะมันจะค่อยๆลุกขึ้นครับผม gen หนึ่งอะนอนอยู่นะครับแล้วพอสักประมาณ gen สาม gen สี่อย่างนี้มันเริ่มนั่งครับผมพอมันเริ่มนั่งเสร็จแล้วมาเป็นภาค gen หกปุ๊บมันยืนครับผมท่านผู้ชม <laughs> นะครับก็ถือว่ามีพัฒนาการอีกรูปแบบหนึ่งที่ก็เรียกว่าน่ารักดีนะครับผมในส่วนของ Pokedex ของมันละครับวันนี้ผมก็จะเอาข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับเจ้าคาบิก้อนแล้วก็เจ้ากอนเบที่เป็นร่างแรกของมันมาพูดคุยให้ฟังนะถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหาของคลิปกันเลยดีกว่าครับผมมาเริ่มที่เจ้าตัวแรกเลยนะครับตัวนี้มีชื่อว่ากอนเบเป็นโปเกมอนกินจุธาตุ normal ครับผมซึ่งเจ้าเนี่ยเป็นร่างวิวัฒนาการก่อนที่จะกลายเป็นคาบิก้อนนะครับซึ่งผมก็ชอบนะเขามีการระบุไว้เลยว่าตัวของคาบิก้อนนะครับในโลกโปเกมอนเนี่ยถูกค้นพบโดยมนุษย์ก่อนกอนเบซะอีกครับผมแล้วก็พอเจอกอนเบปุ๊บก็ต้องมีการมาดูกันว่าตัวกอนเบจะวิวัฒนาการกลายเป็นโปเกมอนอะไรหนออ้อก็กลายเป็นร่างวิวัฒนาการของคาบิก้อนนี่เองซึ่งตัวกอนเบเนี่ยถ้านับเป็นโปเกมอนแล้วมันก็ดูมีความเป็นหมีใช่ไหมเออคาบิก้อนก็จะออกแนวหมีอย่างนี้ใช่ไหมอ่าซึ่งตัวกอนเบเนี่ยใช้คำว่าเป็นโปเกมอนที่ชอบกินมากๆเลยครับโดยลักษณะของมันนะครับผมมันก็จะกินทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่มันจะกินได้ซึ่งขอให้เป็นสิ่งที่เรียกว่าอาหารนะครับอันนี้เขาก็คง remark ไว้ว่าถ้ามันจะไปกินพวกแบบเหล็กพวกพิษอะไรพวกนี้ก็คงเป็นสิ่งที่อันตรายเหมือนกันแต่วงเล็บว่าถ้าเป็นของพวกเน่าเสียนะครับตัวกอนเบสามารถกินได้ด้วยนะเออหมายความว่าผลไม้ร่วงมาใต้ต้นไม้อย่างนี้แล้วทีนี้มันเริ่มเน่ามันเริ่มเสียอย่างเงี้ยกอนเบก็กินนะจ๊ะตัวเธอซึ่งมันสามารถกินได้ประมาณหนึ่งร้อยกิโลต่อวันนั่นเองครับซึ่งด้วยร่างกายของกอนเบมันก็ไม่ใหญ่โตมากกินประมาณนี้ก็น่าจะพอเหมาะนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยตัวกอนเบมันก็จะชอบเดินไปเดินมาแล้วก็สะสมของกินเก็บอะไรได้ก็กินนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันรู้สึกว่าอะไรที่มันยังไม่กินตอนเนี้ยขอเก็บไว้ก่อนมันก็จะซุกซ่อนไว้บริเวณขนของมันครับซึ่งขนตามร่างกายของกอนเบที่เป็นสีเขียวๆอะไรพวกนี้มันก็จะดูแบบมีความหนานุ่มฟูพอที่จะเอาอาหารใส่เข้าไปได้เหมือนกันนะครับแล้วตัวกอนเบก็ต้องบอกว่าเนื่องจากเป็นโปเกมอนที่มีความเป็นเด็กนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับเวลาที่มันเจอกับตัวอื่นแล้วทีนี้ มันต้องการจะสนิทสนมด้วยปุ๊บมันก็จะควักเลยครับผมควักเป็นโดเรมอนเลยนะหยิบอาหารจากขนออกมาแล้วก็ยื่นให้โปเกมอนตัวอื่นที่มันต้องการจะสนิทสนมด้วยครับซึ่งบางครั้งก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องกาลเทศะด้วยนะครับเพราะว่ากอนเบอย่างที่บอกนะว่าของเน่าของเสียอะไรพวกนี้มันกินมันเก็บหมดเลยถ้าเกิดว่ามันไปเจอกับโปเกมอนตัวอื่นแล้วมันยื่นอาหารของเสียที่ไม่ดีต่อโปเกมอนตัวนั้นให้ไปก็จะกลายเป็นว่าแทนที่จะได้เป็นเพื่อนแม่งจะกลายเป็นศัตรูกันซะอย่างนั้นเลยนะครับแล้วทีนี้อีกประเด็นหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องของการเก็บของไว้ที่ขนของตัวกอนเบนี่แหละครับบางครั้งอะครับมันลืมว่ามันเก็บไว้ด้วยเหมือนกันนะหมายความว่ามันเดินไปปุ๊บเนี่ยอาจจะมีของหล่นตุ๊บมามันก็จะคิดว่าเอ้าเราเคยเก็บไว้ด้วยเหรือนี่แล้วมันก็อาจจะเก็บของเหล่านั้นขึ้นมาใส่ในขนอีกทีนึงหรืออาจจะกลัวลืมอีกทีก็กินซะเลยนะครับซึ่งเล่ามาถึงตรงนี้ถ้ามีคำถามว่าตัวกอนเบมันกินพวกอาหารเน่าอาหารเสียอย่างเงี้ยจะเป็นปัญหากับร่างกายของมันไหมก็อย่างที่บอกครับว่าต่อให้เน่าเสียยังไงกระเพาะของมันก็สามารถที่จะย่อยสารอาหารทำให้ตัวของกอนเบเนี่ยแทบจะไม่เจอสภาวะของท้องเสียเลยนะครับก็คงมีของแสลงบางอย่างอย่างที่บอกว่ามันอาจจะกินไม่ได้แต่ว่าพอเป็นของที่แบบมันรู้สึกว่ามันจะกินได้ต่อให้เน่าในสายตาคนอื่นมันก็ไม่เป็นไรครับผมเออก็ในเมื่อเองจะเกิดมาเป็นโปเกมอนกินจุอย่างนี้แล้วมันก็ต้องมีกระเพาะที่แข็งแรงเบอร์นี้นั่นเองแหละนะคราวนี้จะพามาดู status ของกอนเบครับผมกอนเบจะเป็นโปเกมอนที่ค่า เอช พี สูงมากๆซึ่ง base เอช พี อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าอย่างนี้ไม่ธรรมดานะครับแบบว่าที่เลเวลห้าสิบอย่างเงี้ยมันจะมี เอช พี ถึงสองร้อยสี่สิบสองเลยครับซึ่งสูงมากๆจริงๆนะเพราะว่าภาพจำของผมเวลาที่เอาไปเล่นโปเกมอน Battle ออนไลน์อะไรพวกนี้ส่วนใหญ่โปเกมอนก็ค่า status แถวๆสองร้อยอย่างเงี้ยก็ถือว่าสูงแล้วใช่ไหมเออกอนเบยังสูงได้กว่านั้นอีกครับคิดดูแต่ว่าค่าพลังอื่นๆล่ะครับเป็นยังไงโอ้โหค่า speed เห็นแล้วแบบใจคอมันจะไม่เคลื่อนที่เลยใช่ไหมนี่นะครับก็คือแบบ speed น้อยมากๆก็มีความช้าในตัวของมันแต่การันตีได้เลยว่าถ้าอยู่ใน Trick Room นะไอเนี่ยได้เคลื่อนไหวก่อนใครเลยครับแล้วก็ค่าพลังโจมตีกับค่าพลังป้องกันพิเศษนี่ก็เอาเรื่องนะเออก็เป็นสายโจมตีกายภาพอย่างชัดเจนนั่นเองครับและทีนี้ถ้ากอนเบวิวัฒนาการมันก็จะกลายเป็นคาบิกอนนะครับผมซึ่งเงื่อนไขการวิวัฒนาการเจ้าตัวกอนเบจะต้องเป็นโปเกมอนที่มีค่าความเชื่องถึงจุดที่กำหนดแล้วนั่นเองครับผมแล้วเวลาที่มีการอัพเลเวลณตรงนั้นมันก็จะกลายเป็นคาบิกอนตัวนี้นี่เองครับคาบิกอนเป็นโปเกมอนขี้เซาธาตุ normal ครับตัวของมันนะครับผมมีขนาดที่ใหญ่โตมากยิ่งขึ้นอย่างที่เห็นนั่นแหละนะซึ่งพื้นฐานของมันเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันชอบนอนนะครับแม้ว่าในที่ผมบอกไว้ตอนต้นในแบบว่า Gen ห้า Gen หก อย่างเงี้ยมันเริ่มมีการนั่งมันเริ่มมีการยืนแล้วแต่ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าให้นับอัตราส่วนการใช้ชีวิตของคาบิกอนนะครับเกินครึ่งคือมันนอนครับผมคือมันเป็นโปเกมอนที่มีขนาดใหญ่นะครับผมแล้วก็มีลักษณะเป็นคล้ายๆหมีที่ตัวโตมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สีของผิวหนังจริงๆของมันก็คือจะเป็นออกสีครีมคล้ายๆสีผิวหนังของคนเราเนี่ยแหละครับแต่ว่าไอ้สีเขียวๆเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเป็นส่วนขนของตัวคาบิกอนแต่ทุกคนรู้ไหมครับว่ามันจะมีพวกแบบว่าเชื้อราอะไรพวกนี้จากพวกเศษซากอาหารที่คาบิกอนมันไปกินเนี่ยขึ้นตามร่างกายของมันด้วยนะครับร่างกายของมันจะมีกลไกการปรับตัวพวกเชื้อราอะไรพวกนี้ให้สอดคล้องกับสีขนของมันเพราะฉะนั้นเนี่ยมองไกลๆก็จะไม่รู้เลยครับว่าไอ้สีเขียวๆเนี่ยเป็นขนหรือเป็นราที่ขึ้นตามตัวมันนั่นเองซึ่งตัวของคาบิกอนนะครับเมื่อวิวัฒนาการแล้วแน่นอนว่ามันก็ต้องกินเยอะกว่าเดิมเลยครับผมโดยชนิดโปเกมอนของคาบิกอนเนี่ยเขาใช้คำว่าโปเกมอนขี้เซาใช่ไหมแล้วทุกคนจำของกอนเบได้ไหมกอนเบเนี่ยเขาใช้คำว่าโปเกมอนกินจุครับผมแต่ที่จริงแล้วคาบิกอนมันมีอีกชื่อหนึ่งนะครับที่เหนือไปกว่าการกินจุนั่นก็คือโปเกมอนจอมตะกละนั่นเองครับซึ่งตัวของมันนะครับผมมันจะกินอาหารขั้นต่ำนะประมาณ สี่ ร้อย กิโลกรัมต่อวันครับผมซึ่งพื้นฐานของตัวคาบิก้อนนะครับมันจะมีน้ำหนักอยู่ประมาณสัก สี่ร้อยถึงห้าร้อย ซึ่งหมายความว่ามันกินเท่าๆกับน้ำหนักตัวของมันหรือประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวมันนะครับโหดมากแล้วพอมันกินเสร็จปุ๊บมันทำอะไรครับมันก็จะนอนหลับสบายๆเลยครับผมแล้วพอมันหลับไปปุ๊บเนี่ยต้องบอกว่าถ้าตราบใดที่มันไม่หิวมันก็จะนอนต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอมันหิวทีนึงมันก็จะลุกขึ้นมาหาอาหารทีนึงครับผมซึ่งนั่นแหละครับสี่ร้อยกิโลแล้วก็นอนต่ออะไรแบบนี้เป็นวัฏจักรที่ค่อนข้างง่ายสำหรับพวกคาบิก้อนที่เป็นคาบิก้อนป่านะครับถ้าเกิดว่าโปเกมอนเทรนเนอร์คนไหนต้องการจะเลี้ยงมันก็ต้องคิดถึงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะครับว่าจะให้มันออกมาหาอาหารกินตามธรรมชาติอย่างเงี้ยได้โอเคไหมซึ่งตัวของคาบิก้อนนะครับบอกเลยว่ากระเพาะมีความแข็งแรงมากกว่ากอนเบหลายเท่าเลยครับผมในแง่ของการกินพวกของแข็งกินพวกของที่มีพิษมีเชื้อโรคนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับผมกระเพาะของคาบิก้อนแข็งแรงมากพอที่จะย่อยเชื้อราอาหารเน่าเสียหรือพวกอาหารที่เป็นพิษอะไรพวกนี้ได้อย่างสบายเลยครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าเหมือนกันภาวะเรื่องของการท้องเสียกินของผิดสำแดงก็จะไม่เกิดขึ้นกับตัวคาบิก้อนนะครับซึ่งตัวคาบิก้อนเนี่ยณปัจจุบันนี้ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นในโลกโปเกมอนมันก็หาอาหารกินได้ไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะแต่ว่าในยุคโบราณก็จะมีการบอกเล่าว่าคาบิก้อนเนี่ยเป็นโปเกมอนแห่งหายนะครับผมคำว่าโปเกมอนแห่งหายนะที่นี้หมายความว่ามันนะชอบไปบุกพวกทุ่งนาของคนในยุคโบราณแล้วก็เอาพวกพืชพันธุ์ธัญญาหารกินหมดเลยนะครับซึ่งพอมันกินพืชพันธุ์ธัญญาหารหมดปุ๊บก็เท่ากับว่าโอ้โหคนในหมู่บ้านก็แทบจะล้มละลายเลยนะมันก็จะเป็นแบบโปเกมอนที่นำพาซึ่งความเดือดร้อนแนวๆนี้มาให้คนในเมื่อยุคก่อนด้วยครับซึ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยถามว่ายังมีประเด็นตรงนั้นอยู่ไหมก็ยังมีบ้างแต่ว่าคนเนี่ยจะมีวิธีการใช้โปเกมอนในการช่วยปลูกนู่นปลูกนี่ทำให้ไม่ค่อยมีความขาดแคลนที่เกิดขึ้นเหมือนในยุคโบราณแล้วครับแต่สิ่งที่คาบิก้อนมันทำความเดือดร้อนในยุคปัจจุบันนะส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นการนอนขวางทางนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือเวลาที่มันนอนขวางทางแคบๆอย่างเงี้ยคนก็จะเดินไปเดินมาได้ค่อนข้างลำบากนะครับวิธีการที่จะปลุกมันนะครับก็คือจะมีขลุ่ยชนิดพิเศษที่มีชื่อว่าขลุ่ยโปเกมอนนั่นแหละครับซึ่งขลุ่ยอันนี้จะเป็นการเป่าแล้วก็ทำให้คาบิก้อนเนี่ยมันสามารถตื่นขึ้นมาขยับตัวพื้นที่ที่มันนอนขวางก็จะเปิดโล่งขึ้นก็เป็นจังหวะให้คนได้เดินผ่านไปตามปกติแล้วพอฤทธิ์ของขลุ่ยโปเกมอนหมดปุ๊บมันก็จะนอนต่อนั่นเองครับหรือถ้าเกิดว่ามันตื่นขึ้นมาแล้วพอดีว่าหิวมันก็จะไปหาของกินนั่นเองครับต่อมาจะพูดถึงร่างเคียวไดแม็กซ์ของคาบิก้อนบ้างซึ่งร่างเคียวไดแม็กซ์นี้นะครับผมจำได้ว่าไม่เคยเห็นมันตอนมันนั่งเลยนะครับเพราะที่จริงด้วยโครงสร้างร่างกายที่เป็นแบบนี้มันคงนั่งไม่ได้นะครับเมื่อคาบิก้อนกลายเป็นร่างเคียวไดแม็กซ์นะครับอย่างที่หนึ่งเลยคือเราจะเห็นว่ามีต้นไม้โผล่ขึ้นมากลางพุงมันนะซึ่งต้องบอกเลยว่าร่างกายของคาบิก้อนที่เป็นเคียวไดแม็กซ์เนี่ยอารมณ์ประมาณเหมือนเป็นภูเขาลูกเล็กๆเลยครับซึ่งภูเขาลูกนี้ก็คือจะมีแบบพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆนานาที่งอกงามขึ้นตามตัวมันซึ่งอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าร่างกายของคาบิก้อนดั้งเดิมครับมันมีเรื่องของพืชพันธุ์เชื้อราอะไรบางอย่างที่เกาะติดอยู่ตามตัวของมันแล้วทีนี้พอมีพลังของเคียวไดแม็กซ์ที่ทำให้มันกลายเป็นร่างนี้ปุ๊บเนี่ยไอ้พวกพืชพันธุ์เซลล์เล็กเซลล์น้อยของพวกพืชต่างๆนานานะครับมันก็ได้โอกาสในการใช้พลังนั้นในการเจริญงอกงามเติบโตขึ้นมาที่ร่างกายของคาบิก้อนตัวนี้ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในจังหวะที่คาบิก้อนตัวนี้มันวิวัฒนาการใครที่ต้องการจะเก็บผลไม้เก็บผักอะไรพวกนี้ก็สามารถขึ้นไปที่ตัวของมันได้แล้วก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันขยับทีนึงก็อาจจะทำให้คนคนนั้นหลุดออกจากร่างกายของเจ้าคาบิก้อนไปได้เลยครับ ส่วนตัวคาบิก้อนตัวนี้นะครับผมมันก็สามารถโจมตีได้เหมือนกันนะนั่นก็คือการรวบรวมพลังเคียวไดแม็กซ์แล้วก็โจมตีใส่ศัตรูด้วยการใช้พลังของต้นไม้ที่อยู่กลางพุงของมันนี่แหละหรือไม่มันก็สามารถใช้มือใช้ตีนของมันเนี่ยในการตบศัตรูที่อยู่ระยะประชิดได้ครับซึ่งแน่นอนว่าด้วยพละกำลังอันมหาศาลของร่างที่ใหญ่โตนี้ก็อันตรายมากๆเลยเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากโดนคาบิก้อนเคียวไดแม็กซ์ตัวนี้ทุบแบนแต่แต่ก็ให้อยู่ห่างไว้เป็นดีครับทีนี้ถ้าพูดถึง status ของเจ้าคาบิก้อนบ้างนะครับผม status ของคาบิก้อนนะครับทรงเดียวกับกอนเบเป๊ะเลยครับผมก็คือว่าอะไรที่มันเยอะสุดมันก็จะเยอะสุดอะไรที่มันเยอะรองมันก็จะเยอะรองอะไรที่มันน้อยสุดมันก็จะน้อยสุดไล่ให้น้อยสุดไปเลยนะก็คือค่า speed ครับค่า speed กอนเบอยู่ห้าใช่ไหมค่า speed ของคาบิก้อนขึ้นเป็นสามสิบซึ่งถ้าขึ้นขนาดเนี้ยไม่ต้องขึ้นก็ได้นะครับที่จริงนะแล้วก็ค่าอื่นเนี่ยเราจะได้เห็นว่าค่าพลังโจมตีก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแล้วก็ค่าพลังป้องกันเวทหนึ่งร้อยสิบเหมือนกันครับซึ่งที่จริงเนี่ยด้วยร่างกายที่แบบดูมีความถึกทนของมันผมคิดว่าน่าจะแบบให้ค่า defense เยอะกว่านี้นะเออแต่ค่า defense แค่หกสิบห้าโดนพวกโปเกมอนต่อสู้ซัดเข้าให้นี่ก็น่าจะเจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องพูดถึง status อีกอันนึงที่พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือค่า เอช พี นั่นเองเนาะค่า เอช พี อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับเป็น base stat เนาะที่เลเวลห้าสิบก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยหกสิบได้อย่างงี้ถ้าเลเวลร้อยก็คือ เอช พี แบบว่าห้าร้อยอย่างงี้นะเออถือว่าถ้าเป็นในยุคของโปเกมอน Gen หนึ่ง Gen สองเนี่ยคาบิก้อนก็ถือว่าเป็นหนึ่งในโปเกมอนที่ผมเป็นภาพจำแบบนี้แหละว่ามันเป็นโปเกมอนที่มี เอช พี ที่ค่อนข้างสูงเป็นอันดับต้นๆเลยนั่นเองครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับข้อมูลของเจ้าคาบิก้อนโปเกมอนหมีจอมกินและจอมนอนหลับจอมขี้เศร้าอะไรก็ว่ากันไปนะท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมคิดเห็นยังไงกับเจ้าหมีตัวใหญ่ๆตัวนี้นะครับจะบอกหมีตัวน้อยๆก็ไม่ใช่นะไอ้นี่หมีตัวใหญ่นะครับผมกินวันละสี่ร้อยกิโลแล้วก็กินเสร็จปุ๊บนอนปั๊บเออก็เป็นโปเกมอนอีกตัวหนึ่งที่มีเอกลักษณ์ชัดเจนชัดเจนเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงมีวิธีเล่นอะไรที่อยู่ในเกมหรือจะพูดถึงบทบาทอะไรในอนิเมะที่ท่านผู้ชมสนใจก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ